สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องเกษตรรวมมิตรครับพี่น้อง มื้อนี้เช้านี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็มีเรื่องมาบอกสู่ฟังครับพี่น้อง เรื่องมีคนถามว่าพื้นที่ไร่หนึ่งนี่พี่น้อง พื้นที่เลี้ยงไร่หนึ่งนี่เลี้ยงงัวได้จักโตเด้อพี่น้องเด้อ พอดีผมก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังครับพี่น้อง พื้นที่ของผมนี่ มีเนื้อที่ทั้งหมด1ไร่พอดีครับพี่น้อง มีเนื้อที่ทั้งหมด1ไร่พอดี ผมมีงัวอยู่ทั้งหมดเจ็ดตัวครับพี่น้อง ถือว่าพื้นที่ไร่หนึ่งนี่เลี้ยงงัวได้นี่ 7 ถึง 10 ตัวได้สบายเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ ผมสิบ่ปล่อยออกจากพื้นที่ไร่หนึ่งผมเลยครับ ผมก็สิปล่อยให้เพิ่นแคะเล็มครับพี่น้อง เพิ่นแคะเล็มในบริเวณพื้นที่ ตื่นเช้าขึ้นมาผมก็สิปล่อยออกมา ด้านในนี่สิเป็นพื้นที่ที่ผมล้อมไว้ครับ แล้วก็สิมีคอก แล้วก็สิมีฟางอยู่ทางในครับพี่น้อง ผมก็สิเอาไว้ในหั้น แล้วยามมื้อเช้าผมก็สิปล่อยออกมาทางนอกนี่ครับ ด้านนอกของผมนี่ มันสิเป็นพื้นที่สองหม่องเด้อพี่น้องเด้อ รวมกันแล้วมันสิเป็น1ไร่ครับ ด้านในสิมีคอกแล้วก็มีฟาง ด้านนอกผมก็สิอ้อมไว้ทางนอก ให้ไว้ให้เพิ่นออกมาย่างเล็มทางนอก เพราะว่าด้านในนี่เพิ่นสิอยู่ในหั้นหมดมื้ออยู่ตลอดครับ นี่ครับ เจ็ดตัวครับ บ่ได้ปล่อยออกไปไสครับ ให้อยู่แต่ในบริเวณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็บ่ถึงกับจ่อยปานใด เพราะว่าหญ้ามันก็บ่ค่อยมี นี่ตัวนี้คือลูกเพิ่นกินนมมันค่อยผอมหลายครับ แต่ซุมอื่นนี่ลูกเพิ่นก็บ่ได้ผอมดอกครับ ก็ถือว่าเนื้อที่ทั้งหมดนี่ครับ 1 ไร่ เลี้ยงได้ 7 ถึง 10 ตัวสบายเด้อพี่น้องเด้อ โดยที่เฮาบ่ต้องเอาไปไส ให้ปล่อยแค่เล็มแต่อยู่ในหั้นล่ะ ถ้ามีหญ้าเฮามีเกี่ยวให้ก็เกี่ยวมาให้เพิ่น มาตัดให้เพิ่นมากินในบริเวณพื้นที่นี่สบายครับพี่น้อง ไปไสมาไสได้สบาย โดยที่เฮาบ่ต้องไปพะวงว่างัวเพิ่นสิอยู่จั่งใดมาจั่งใดครับ นี่ครับ สบายเลยครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาผมก็สิปล่อยเพิ่นออกมาแคะเล็มทางนอก สักพักก็สิเอาไปไว้ทางใน ครับผมขอฝากช่องเกษตรรวมมิตรไว้เด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ